สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำปลั๊ก wood plug เนี่ยนะครับสำหรับการใช้กับจิ๊กเจาะเอียงเนี่ยนะครับ สำหรับถ้ากรณีโชว์ ตรงจุดยึดตรงนี้อาจจะต้องมีการอุดนะครับ ก็หลายท่านก็อยากจะหาวัสดุที่เหมือนมาทำการอุดก็คือตัวไม้ของเขาเองนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยมีวิธีการทำตัว wood plug ตัวนี้ โดยเริ่มตั้งแต่การทำเดือยกลมเลยกันนะครับ ครับก็การทำนั้นเดี๋ยวเราใช้ดอกของเขาเองนะครับ เป็นดอก3หุนของ Kreg Jig เนี่ยนะครับ Kreg Foreman ตัวนี้ ถอดออกมาจาก ตัวเครื่องเขาเลย แล้วก็เอาดอกของเขาเนี่ยเพื่อที่จะมาทำเดือยให้ได้ขนาดเดียวกับดอกนะครับ ตรงนี้ถอดออกมาเสร็จแล้วผมก็จะไปเจาะลงบนเนื้อไม้นะครับผมแล้วก็จะทำการกลึงโดยใช้ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวกลึงกลม แต่ว่าอันนี้คือ ก็เป็นคลิปที่หลายคนทำกันอยู่แล้วนะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็ไปเปิดด้านข้างออกให้พอดีกับขอบของตัว รูกลมที่เราเจาะไปเมื่อกี้นี่นะครับ จากนั้นเราก็อาจจะมาเตรียมไม้เอาไว้นะครับสำหรับตัวเดือยกลมตัวนี้เตรียมเป็นลักษณะลูกเต๋านะครับ ตรงนี้เวลาซอยไม้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะหน้าแคบ อาจจะต้องมีไม้เล็กๆคอยช่วยดันไว้นะครับนั่นแหละครับผมทำประมาณ 9.8 นะครับ ส่วนตรงขอบนี้เราก็ใช้วัสดุที่มีความคมจะเป็นสิ่วใบกบ หรือว่าอันนี้ใช้ใบเลื่อยนะครับ ซึ่งมีคนใน กลุ่มงานไม้เนี่ยทำผมชอบมาก ผมก็เลยเอามาทำตามนะครับ จากนั้นก็เหลาหัวไม้สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ให้เข้าไปในรูเจาะรูนั้น3หุ่นนะครับเสร็จแล้วเราก็ยึดเข้ากับ ตัว สว่านนะครับ ตัวนี้ผมใช้สว่านแบบเปลี่ยนมาเป็นแบบหัวบิดก็จับง่ายนะครับสำหรับเรางานไม้อาจจะไม่ต้องใช้ถึงขนาดรับเจาะ แน่นมากนะครับ ครับพอเข้าไปในร่องได้ตัวขอบของฟันเลื่อยก็จะกัด ไม้ออกนะครับ บวกกับตัว ความเร็วรอบในการหมุนอย่างนั้นนะครับ ก็ไม้ที่ได้ก็จะกลมนะครับ ครับก็สำเร็จแล้วครับ ผมวัดก็ได้ประมาณ 9.4 9.5 ก็ อย่าให้คับมากนะครับ เพราะว่าคับแล้วเดี๋ยวตอนเอาเข้าตอกเข้านั้นตอกยากนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวการเจาะเอียงกันนะครับ อันนี้ผมใช้ Craig Foreman นะครับ Craig Foreman นี่จะเป็นลักษณะของเครื่องที่ค่อนข้างกึ่งอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับ ปรับง่าย กดลงมาเปิดเครื่อง ตัวดอกก็จะยื่นมาเจาะเป็น2ชั้น ซึ่งการทำงานนั้นสะดวกรวดเร็วนะครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ กดลงมาเปิดเครื่อง ข้างล่างก็จะเป็นมอเตอร์หมุน ดอกเขาก็จะกัดลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ตอนใช้ก็จะมี stopper ชนหัวชนท้ายเห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดลงไป ระยะ stopper ก็ปรับได้ อันนี้ก็สะดวกดีครับ Craig Foreman ตัวนี้ นี้ผมจะสาธิตโดยการทากาวจริงเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าการใช้เกลียวปล่อยนั้น พอถึงจุดหนึ่งเกลียวปล่อยเขาก็จะดูดให้กาวเนี่ยล้นออกมาเลยนะครับเกลียวปล่อยตัวนี้ผมก็ใช้เกลียวปล่อยบ้านเราธรรมดาเนี่ยนะครับ เป็นหัว taper นะครับพอยึดเข้าไปใช่ไหมพอช่วงที่เกียร์ปล่อยทำงานเนี่ยเขาก็จะดูด ให้กาวเนี่ยล้นออกมาเลยเห็นไหมครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการอุดหัว ด้วย wood plug นะครับ วิธีการง่ายและ basic ที่สุดก็คือต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้ผมใช้หยอดกาวร้อนนะครับ หรือท่านจะใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เลื่อยญี่ปุ่นตัวนี้ตัดให้เสมอขอบแค่นั้นเองครับ ก็จะได้ความสวยงามออกมาแล้วนะครับ ส่วนเศษที่เหลือก็จะมีมุมเอียงเดียวกันนะครับ เป็นมุมแล้วก็ตัดหัวนิดนึงนะครับ แล้วก็มาตอกเข้าไปอีกหนึ่งรูอีรูที่เหลือนั้น ก็ถือว่าเป็นการทำงานครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ได้ถึง2อันเลยนะครับ ต่อเข้าไปนั้นจริงๆค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดครับ แต่อันนี้ผมใช้บุ้งที่มีความหยาบอยู่ดันเข้าไปนะครับ ก็ทำได้ครับ ขัดเก็บอีกนิดนึงนะครับ เพื่อดูความเรียบร้อยครับ คือถ้าว่าท่านอาจจะทำ Pocket Hole Plug ไว้ใช้เอง หรือว่าทำจำนวนเยอะๆ หรือว่ามีลักษณะมากรูเนี่ย เราก็ทำได้นะครับ โดยการเจาะรูแล้วก็ เอาไม้ตัวเดือยนะครับ มาเสียบไว้ แล้วก็มีจิ๊กนะครับ ทำตัวบล็อกล็อกตำแหน่งเอาไว้ให้ได้องศาตามต้องการ แล้วเราก็มาตัดเนี่ยครับ ตัดเข้ากับเลื่อยวงเดือน ตรงนี้เลื่อยวงเดือนนี้เราอาจจะต้องตั้งจิ๊กเพิ่มนิดนึงนะครับ แต่ก็ดูภาพแล้วคงจะทำไม่ยากนะครับ ตัดให้ได้มุมองศาก่อนครับ เสร็จแล้วความยาวนั้นเราก็มาตั้งชนอีกทีนะครับ โดยการ มาวางกับแนวฉากนะครับ แล้วก็ชนจิ๊กที่หัวนะครับ ตัวชนจิ๊กนั้นก็อย่าให้อยู่ในช่วงใบนะครับ เดี๋ยวอาจจะเกิดการสะบัดตีได้ ก็ถอยหลังมานิดนึงครับ หมายถึงตัวชน stopper นะครับ ครับตัวนี้แหละครับตัว stopper ที่ว่าตัดความยาวนะครับพอเราตัดเอียงเสร็จก็มาตัดความยาวของตัว wood plug ตัวนี้นะครับ ครับก็เป็นจิ๊กอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับสำหรับตัวตัดเอียงแล้วก็ตัดความยาวนะครับ ตัวจิ๊กนั้นจะมีตัวชนที่ผมทำเป็นไม้อัดอยู่ด้านล่างเอาไม้ที่บางกว่าตัวขอบจิ๊กเนี่ยนะครับชนไว้ไม่ให้ตัวจิ๊กที่เราทำนั้นที่ไม้ยางพาราตัวที่ผมเห็นนะครับไม่ให้วิ่งเข้าไปในใบเลื่อยเนี่ยนะครับ ผมก็เอาตัวไม้ที่บางกว่าครับเป็นตัวรองเห็นไหมครับ ในตัวช่องใบเลื่อยนั้นถ้าจะทำเปิดโล่งเลยก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าบางทีจุดอับเดี๋ยวไม้ก็จะกระเด็นออกมานะครับ พอได้แล้วเราก็ลองมาใส่ดูเห็นไหมครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้ผมทำหลวมนิดนึงนะครับไม่ถึงกับคับมากจะได้ใส่ง่ายนะครับแต่ถ้าท่านที่มีบุ้งนะครับก็เอาบุ้งมาดันไว้ก็ได้หรือว่าเป็น กระดาษทรายที่มีลักษณะเม็ดหยาบมากก็เป็นตัว ช่วยดันได้นะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการทำ DIY การ ทำตัว Pocket Hole Plug เนี่ยนะครับซึ่งเป็นไม้ของตัวเขาเองก็จะได้ดูสวยงามนะครับผมก็ทำเริ่มตั้งแต่การทำโดเวลหรือว่าเดือยกลมจนกระทั่งมาถึงการอุด เป็นขั้นตอนนะครับถึงว่าไม่น่าจะยากมากนะครับสำหรับชาว DIY หรือว่าท่านที่ต้องการเป็นอาชีพก็ไม่เลวนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม